จบไปแล้วนะครับสำหรับศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Women's Asian Cup สองพันยี่สิบสอง ศึกฟุตบอลหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียนะครับซึ่งบทสรุปครั้งนี้นะครับเป็นทีมชาติจีนนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับเอาชนะเกาหลีใต้ไปในนัดชิงชนะเลิศสามประตูต่อสองนะครับถือเป็นแชมป์สมัยที่เก้าของทีมชาติจีนและเป็นการกลับมาทวงบัลลังก์คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับในรอบสิบหกปีเลยทีเดียวโดยทีมชาติไทยของเรานะครับทำได้ดีที่สุดในครั้งนี้โดยการเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับซึ่งในรอบนี้เราพ่ายให้กับญี่ปุ่นไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับทำให้เราต้องหล่นไปเล่นเพย์ออฟกับเวียดนามและไต้หวันนะครับซึ่งเราพ่ายให้กับเวียดนามไปก่อนศูนย์ประตูต่อสองแล้วมาพ่ายให้กับไชนีสไทเปหรือไต้หวันไปอีกสามประตูต่อศูนย์นะครับทำให้เราไม่ได้โควต้าไปฟุตบอลโลกแบบอัตโนมัติในรอบคัดเลือกรอบนี้นะครับซึ่งสี่ทีมที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วได้โควต้าไปฟุตบอลโลกหญิงหนนี้เลยนะครับก็เป็นทีมชาติจีนครับที่คว้าแชมป์ในหนนี้เกาหลีใต้ครับรองแชมป์แล้วก็ญี่ปุ่นกับฟิลิปปินส์นะครับที่คว้าอันดับสามร่วมนะครับครั้งนี้ไม่มีการชิงอันดับสามนะครับส่วนอีกหนึ่งทีมครับก็เป็นเวียดนามนะครับที่ได้ไปฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับโดยฟุตบอลโลกที่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เป็นเจ้าภาพร่วมกันหนนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกที่มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันสามสิบสองทีมเหมือนฟุตบอลโลกชายเลยนะครับส่วนโควต้าดังนี้ครับเอเชียนะครับได้ห้าทีมนะครับบวกหนึ่งก็คือเจ้าภาพออสเตรเลียนะครับแอฟริกาครับได้สี่ทีมคอนคาเคฟครับหรืออเมริกาเหนือนะครับได้ทั้งหมดสี่ทีมอเมริกาใต้ครับได้สามทีมโอเชียเนียได้ศูนย์บวกหนึ่งก็คือเจ้าภาพนิวซีแลนด์นั่นเองนะครับยุโรปครับได้สิบเอ็ดทีมรวมถึงอีกสามทีมจาก Play-off Tournament นะครับซึ่งทีมชาติไทยของเรายังไม่ถือว่าตกรอบเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับชื่อว่า FIFA Women World Cup Qualification Interconfederation Playoff นะครับเหมือนเป็นฟุตบอลโลกหญิงมินิเลยทีเดียวนะครับประกอบไปด้วย เอ เอฟ ซี ครับสองทีมก็คือไทยและก็ไชนีสไทเปหรือไต้หวันนะครับแอฟริกาสองทีมนะครับซึ่งยังต้องรอ confirm อีกทีว่าจะเป็นทีมอะไรนะครับรวมถึงคอนคาเคฟอีกสองทีมเช่นกันนะครับอเมริกาใต้สองทีมโอเชียเนียหนึ่งทีมแล้วก็ยูฟ่าอีกหนึ่งทีมนะครับซึ่งสามทีมจากทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็คืออันดับหนึ่งอันดับสองแล้วก็ที่สามนะครับก็จะได้ไปฟุตบอลโลกเช่นเดียวกันนะครับรวมเป็นสามสิบสองทีมใน World Cup นะครับซึ่งถามว่าไทยมีโอกาสไหมยังมีโอกาสนะครับก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์นักเตะหญิงชบาแก้วของทีมชาติไทยของเรานะครับให้สามารถคว้าตั๋วสามใบสุดท้ายนี้นะครับไปฟุตบอลโลกเป็นสมัยที่สามติดต่อกันให้ได้นะครับถือว่าเราเองยังมีเวลาที่จะต้องเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดนะครับเพราะว่ามีเวลาอีกหนึ่งปีเลยเต็มๆนะครับหวังว่าทีมชาติไทยของเราจะสามารถทำได้ตามเป้าไปฟุตบอลโลกหนนี้ได้สำเร็จนะครับเพราะเวียดนามเองฟิลิปปินส์เองก็เป็นทีมจากอาเซียนที่ได้ไปเราเองก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งชาติอาเซียนซึ่งเราไปมาก่อนพวกเขาอีกนะครับซึ่งผมเองก็มีความเชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยของเราจะทำได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมไต้ฝุ่น ชโนทัยต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ